ใกล้เหรออุ้ยบ่ายโมงละ เดี๋ยวก็ลงแล้วจ้ะใกล้ละ แน่มาแล้ว ร้อนนะ
ไปรับโอทีเพิ่มมา
เฮ้ย
ผมไปรับโอทีเพิ่มมา
งานฟรีงานช่วยมาโอทีอะไร
ไม่รับโอทีผมไปรับโอทีมา
รับของพี่บอล
เขาบอกว่าอย่างนี้ค่าตัวที่สายลับมาวันนี้ก็คือจะเอาโยกมาให้ผม
เฮ้ยไปได้ยังไงแล้ว
ใช่มันเป็นอย่างนั้น
พี่จะไปแล้วแต่พี่กลัวเป็นล้มก็เลยให้น้องไปดีกว่าน้องน่าจะไหว
เฮ้ย เขาเอาเงินเนี่ยมาให้ผม
หนูขอสับแป้งแป๊บเดียวได้ไหมคะ
อะไรนะ ออกไปเหรอ
สับแป้ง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 
อ๋อ
หนูขอสับแป้ง
See you guys in Vietnam. See you.
นี่มีแต่น้องคนละ
อะไร
เก็บของขวัญนะครับทั้งหมดไว้ที่ทุกคนจะส่งนะครับเดี๋ยวรอ account ธนพลนะครับค่อยส่งมา เพราะว่าเงินทั้งหมดที่ผมไปทำงานก็คือมันเก็บไว้ที่ผมอยู่แล้วครับ
ไอ้ แบ่งกัน
เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีอะไรป่ะบอกเขายัง
บอกแล้ว
เฮ้ยทำงานดี
แสนกว่าคนพรุ่งนี้
โอ้โหไม่พอดิ
เดินผ่าน
ไม่เดี๋ยวข้างๆก็ Live อ่ะ
อะไรแอปแฟร์เขามาเรียนแบบอะไรแถวๆนี้
เขาเลียนแบบอะรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวไงแบบ
อ๋อโถ
มาเลียนแบบ
เดี๋ยวทุ่มด้วยเปียโน
<laughs> เขาบอกจะฟาดด้วยถั่วฝักยาว อย่าลืมนะครับของขวัญไม่ต้องส่งนะครับส่งรอ แอดของธนพลนะครับ
ไม่แต่พรุ่งนี้งดรับของขวัญนี่
อะไรนะ
พรุ่งนี้งดรับของขวัญนี่
ไม่ของขวัญที่เนี่ยเขาจะส่งแบบเป็นปลาวาฬหรือว่าเป็นแบบอะไรพวกเนี้ย
ปลาวาฬที่เป็นไอเนี่ยเหรอเขาเรียกอะไรเขาเรียกสติกเกอร์ไหมหรือว่าอะไรไม่ใช่
ก็ของขวัญ
เอาของขวัญ Thank you Xin chào แหมถูกไหมถูก พูดเป็นอยู่คำเดียว
เบบี้พล
ไปสอบอย่างเงี้ยตั้งใจสอบนะครับ
ขอให้เดาถูกครับ
ทำไม่ได้ก็ดิ่งไปได้แน่นอนคะแนนอะ
You so handsome นะ
Handsome boy ขอบคุณครับ ว้าวแคนาดาเลยเหรออิตาลีก็มา
คนหายไปโอเคแล้วครับหายละหายแล้วกัน
อะไรนะ
เพราะกินยาหมดแล้ว
อะไรมหาลัยอะไรนะ พรุ่งนี้บินกลับไปหาไปเอ้าอยู่ไหนอะ
ต้องอย่างนี้
ติดมหาลัยแล้วนะโอ้ยินดีด้วยนะครับ
One two
ชีวิตจริงกำลังจะเริ่มแล้วนะ อ๋อไปทำงานที่สิงคโปร์โอ้ย3 ชั่วโมงเอง
เสียงใครเช็ดกระจก
ไม่มีใคร คนใส่เสื้อยี่ห้อเชน
<laughs> ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็
ติดต่อคุณอาแบงค์พัน
<laughs> เฮ้ยติดต่อเราดีกว่าเดี๋ยวเราแบบไปเอามาแล้วก็ทำขาย
เออทำขายเราเซ็น
อยากหยิบมาขาย บอกว่าเอ้ยขอยืมไม่ใส่นะครับ
เออเซ็น โอเคทุกคนได้เวลาละไปแล้วจ้าบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย